ความฝันคือประตูนำไปสู่มิติลึกลับของจิตใจ มิตินั้นนักจิตวิทยาดังๆเรียกว่าจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกบรรจุด้วยพลังและแรงกำเนิดที่เราส่วนมากไม่ทราบได้ แต่มันยังเป็นเหตุของความคิด ความรู้สึกและการกระทำ ผมว่าเราจำหลากหลายสถานการณ์ได้ ที่เราหรือคนอื่นมีปฏิกิริยาไม่เหมาะกับสิ่งที่เกิดขึ้น เช่นเราพบปัญหาเล็กๆ และเราโมโหหรือเศร้ามาก และทำตัวตามนั้น เหมือนการร้องหวีดและการร้องไห้อย่างกระทันหัน ถัดจากนั้นเราใจเย็นอีก และเราอาจจะคิดว่าเมื่อสักครู่ผมก็ไม่รู้ตัวจริงๆ มันมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเอง แหล่งกำเนิดของเหตุการณ์แปลกๆขนาดนี้น่าจะเป็นพลังที่จิตใต้สำนึก ซึ่งชอบมาในช่วงที่ชีวิตเราคาดไม่ถึง จิตใต้สำนึกสื่อสารกับเราในภาษาสัญลักษณ์ มันประจักษ์ด้วยในความฝันและจินตนาการ แต่เราจะเข้าใจภาษานั้นได้อย่างไร เราเรียนรู้สิ่งต่างๆจากจิตใต้สำนึกได้หรือเปล่า วิดีโอของวันนี้จะอธิบายท่าทางของนักจิตวิทยา Jung และ Johnson เพื่อการเรียนรู้ความฝัน และมันมีประโยชน์มากสำหรับชีวิตของเรา Neumann นักจิตวิทยาอีกท่านที่สำคัญมากกล่าวว่า จินตภาพของสัญลักษณ์ที่จิตใต้สำนึกคือแหล่งสร้างสรรค์ของวิญญาณมนุษย์ในทุกๆโอกาสที่เป็นไปได้ ก่อนที่เราจะไปดูกระบวนการของการเข้าใจความฝัน ผมต้องพูดถึงกฎเบื้องต้นในการตีความของความฝัน Jung Johnson และ Neumann แนะนำกฎหลายอย่าง 1. ความฝันไม่เคยทำให้เราเสียเวลา แม้แต่ความฝันเล็กๆน้อยๆ อยากสอนสิ่งสำคัญกับเรา 2. เราไม่มีทางที่จะสร้างแนวคิดหรือภาษาแปลสำหรับทุกๆสัญลักษณ์และความฝันได้ เพราะทุกๆสัญลักษณ์และความฝันเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละบุคคล ความฝันแสดงถึงบุคลิกภาพใดๆที่สัมผัสอยู่ในจิตใจ และที่เป็นองค์ประกอบของตนทั้งหมดกับภาษาสัญลักษณ์ ก้าวแรกในการเรียนรู้ความฝัน คือลองเขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจำได้ของความฝัน ดังนั้นคุณเริ่มกับการตีความของความฝันได้ คุณเริ่มสำรวจภาพหรือเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นในความฝัน คุณควรที่จะถามตัวเองว่า ผมเชื่อมโยงกับความรู้สึกอะไรบ้างในภาพนี้ ข้อมูลและคำศัพท์ขึ้นอยู่ที่จิตใจตอนที่ผมคิดถึงเรื่องนี้ไหม คุณควรที่จะลองเขียนทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับภาพนั้นโดยตรง อย่าลอยออกไปจากภาพนั้น ทุกภาพของความฝันจะทำให้คุณจำได้ เช่น บุคคล คำศัพท์ เหตุการณ์ ความรู้สึก และวลีใดๆ คุณต้องลองเขียนทุกอย่าง ถึงแม้ว่ามันจะดูตลกหรือทำงานมากเกินไป ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากกระบวนการนี้มันเป็นสิ่งจำเป็น ความฝันส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับจิตใจและชีวิตของตนโดยตรง แต่ความฝันมีโอกาสที่จะทำให้คุณเห็นต้นแบบหลักที่ทุกคนมีอยู่ในจิตใจ และบางทีความฝันทำให้คุณเห็นเหตุการณ์ในโลกที่กำลังจะเกิดขึ้น ก้าวที่สองในกระบวนการตีความของความฝันคือการเชื่อมโยงระหว่างภาพฝันกับเหตุการณ์จริงที่จิตใจ เราต้องพยายามเข้าใจภาพฝันแสดงออกเรื่องอะไรบ้าง เพราะมันอาจจะชี้แจงที่ความไม่สมดุลในจิตใจหรือชีวิตเรา ท่าทางตรงสุดเพื่อเชื่อมโยงการภาพฝันกับชีวิตเราคือการสร้างคำถาม ภาพฝันมีนิสัยอะไรบ้าง มันเชื่อมโยงกับนิสัยของตนเองไหม ถ้าภาพฝันมีคนโทสะจริต เราควรที่จะดูว่าเรามีสภาพโทสะจริตในจิตใจไหม เรามองความฝันเป็นกระจกที่สะท้อนนิสัยภายในของเรา มันอาจจะเป็นนิสัยภายในที่เราไม่ทราบทั้งหมด Johnson อธิบายว่านิสัยหรือบุคคลในความฝันไม่ตรงกับนิสัยของเรา 100% เพราะความฝันชอบใช้สัญลักษณ์อย่างโลดโผน ยกตัวอย่างเช่น คุณเห็นขโมยที่ความฝัน มันน่าจะไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นขโมย แต่มันกระตุ้นคุณและอยากให้เห็นนิสัยที่คุณควบคุมไว้ เหมือนคุณอาจจะโกหกหรือหลอกตัวเอง หรือมันแสดงให้เห็นว่าคุณมีนิสัยประณีตที่คุณค้างไว้ และคุณต้องบุกเข้าไปและเปิดเผยมัน Johnson กล่าวว่านิสัยในความฝันที่ดูผิดศีลธรรม ป่าเถื่อนหรือน่าอาย มันคือด้านลบของพลังที่มีประโยชน์ ทุกอย่างที่คุณค้นพบที่จิตใต้สำนึกจะมีคุณค่าตอนที่คุณเปิดเผยและทราบมันอย่างถูกต้อง ตอนที่ทัศนคติของจิตใจจะไปในทางหนึ่งอย่างโลดโผน จิตใต้สำนึกจะไม่สมดุล และจะให้คุณเห็นภาพฝันที่โลดโผนที่อยู่ตรงข้ามกับทัศนคติของจิตใจ ตอนที่เราสังเกตแบบแผนของประติมากรรมในความฝัน เราต้องค้นหาประติมากรรมนี้ในชีวิตเราด้วย และข้างหลังประติมากรรมเราจะค้นพบทัศนคติ หากเราเจอบุคคลในความฝัน เราควรที่จะลองเขียนบรรยายถึงเขา บุคคลนั้นมีนิสัยและทัศนคติอะไรบ้าง บุคคลนั้นอยากได้อะไรจากเรา มีความหมายสำหรับเราหรือเปล่า ตามกระบวนการนี้คุณจะค้นพบอีกด้านในตัวเราเองที่ตรงกับบุคคลในความฝัน ห่างจากบุคคลเราจะพบสัตว์สถานที่สีตัวเลขและสัญลักษณ์ใดๆในความฝัน และมันจะเชื่อมโยงกับเรื่องในจิตใจเราด้วย สถานที่อาจจะหมายความว่าคุณควรที่จะอยู่ที่ตำแหน่งทางจริยธรรมทางหนึ่ง หรือมันชี้ที่หนทาง ซึ่งคุณควรที่จะเดินไป เราใช้ตำนานกรีกและตัวอย่างของเรื่องการตีความฝันจากนักจิตวิทยา Johnson Jung และพีเตอร์สันได้เป็นตัวอย่างที่ดี คนที่เอาการตีความฝันทั้งหมดจากหนังสือเป็นเหมือนคนที่ใส่เสื้อผ้าของคนอื่นที่ไม่ฟิต การตีความฝันควรที่จะไหลลื่นมาจากก้าวหนึ่งและสอง ดังนั้นเราลองเขียนไอเดียบนกระดาษว่าความฝันมีความหมายอะไรบ้าง ทีแรกไอเดียอาจจะไม่เหมาะและมันยังดูแปลก แต่กระบวนการที่เราขัดเกลาไอเดียและการตีความฝัน มันจะทำให้เราเข้าใกล้กับความหมายของความฝัน คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณเขียนไว้คือการตีความอย่างถูกต้อง ตอนที่คุณเห็นว่ามันมีพลัง มันเหมาะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต การตีความฝันจะทำให้คุณมีข้อมูลเชิงลึกกับชีวิตและเผชิญหน้ากับปัญหาได้ดีขึ้น ในการเลือกการตีความฝันที่ถูกต้อง Johnson ปรารถนาอีกหลายข้อ 1. โต้เถียงเพื่อการตีความฝัน และดูดีๆว่ามันจะมีประโยชน์อะไรบ้าง 2. เลือกการตีความฝันซึ่งช่วยให้คุณมีข้อมูลและมุมมองที่เพิ่มขึ้น 3. หลีกเลี่ยงการตีความฝันที่ทำให้มีอีโก้เพิ่มขึ้น หรือที่สนับสนุนตัวเอง 4. เลือกการตีความฝันที่ทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้น 5. พยายามให้ความฝันมีความหมายกับชีวิตในระยะยาว ผมจะอธิบายเกี่ยวกับการตีความฝันกับตัวอย่างจากนักจิตวิทยา Johnson เขาเรียกความฝันหญิงสาวผู้มีตาเป็นประกาย ฉากที่ความฝันเป็นแบบนี้ ผมนอนบนถนนหน้าบ้านใหญ่ รถยนต์มาจากข้างหลัง น้องสาวและเพื่อนสาวนั่งบนรถ ผมกลัวว่ารถจะวิ่งทับผม และผมขยับไปไกลขอบถนน ฉากถัดไปหญิงสาวสองคนอยู่ข้างๆผม น้องสาวถามผมว่าเธอช่วยนัดเดทให้ผมกับเพื่อนสาวเอาไหม น้องสาวกล่าวหลากหลายชื่อ แต่ผมตัดสินใจไม่ได้ น้องสาวหายไป เพื่อนเธอถามว่าผมจะทำอะไรเรื่องเดท หลังจาก1 นาทีผมคิดออกว่าหญิงสาวคนนี้อาจจะอยากไปเดทกับผม ตอนที่ผมคิดเรื่องนี้ออก ผมจำได้ว่าผมไม่เคยเห็นหน้าตาของผู้หญิงคนนี้ ผมถามหญิงสาวเรื่องเดท ตอนที่เธอหันหลังเดินออกไป เธอหันหน้ามาและผมเห็นว่าเธอสวย เธอเป็นหญิงสาวผู้มีตาเป็นประกาย ผมขอคุยกับเธอและเธอยืนยันคุยได้ ตอนที่เธอกลับมาหาผม ผมลุกขึ้นจากถนนและเราเดินออกไปด้วยกัน จากตัวอย่าง Johnson หาเรื่องที่เกี่ยวข้องกันกับความฝัน และเขาอธิบายกระบวนการที่เขาเอาเรื่องเชื่อมโยงกันกับชีวิตของคนฝันตามนี้ บ้านใหญ่แสดงถึงต้นแบบและพลังของการเป็นแม่ ผมอยู่ที่ขอบเขตของต้นแบบแม่ที่ยิ่งใหญ่ ผมสังเกตว่าชีวิตผมมีความโน้มเอียง ซึ่งในหลายโอกาส ผมอยากเป็นเด็กและให้โลกดูแลเหมือนแม่ ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากตัดสินใจอะไรเลย ผมอยากพึ่งพาคนอื่น ผมสังเกตว่าผมเสียความเป็นชาย ผมไม่อยากหาหนทางของตนเอง ผมเป็นเหมือนเด็กอมมือ การนอนบนถนนแสดงถึงอะไรในชีวิตของผม ผมเห็นทันทีว่ามันเป็นเรื่องที่ผมมีอาการห่อเหี่ยวใจ การเรียนไม่ดีที่โรงเรียนและตัดสินใจอะไรไม่ถูกต้อง ภาพฝันนี้ใกล้กับความรู้สึกอย่างชัดเจน ผมช่วยตัวเองไม่ได้และป้องกันตัวเองไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมตีความภาพนี้เพิ่มอีก ถนนเป็นพื้นที่สาธารณะ มันเป็นของทุกคน ผมลงอยู่ในกลุ่มส่วนรวม ผมรู้สึกว่าผมทำตามสังคมมากเกินไป ผมไปที่มหาลัยและวางแผนการทำงานตามที่สังคมให้ทำ ผมคิดได้ว่าผมต้องหาที่อยู่และหนทางที่เหมาะกับตัวเองมากกว่า ผมต้องตัดสินใจว่าอะไรสำคัญสำหรับผม และผมจะนับถือค่านิยมอะไรบ้าง ผมเห็นน้องสาวในความฝัน ผมคิดว่าน้องสาวแสดงถึงพลังของผู้หญิงที่จิตใจ พลังนี้อยากให้ผมสัมผัสกับมนุษย์มากกว่าเดิม แต่ผมทำตัวกับน้องสาวเหมือนผมทำในชีวิตประจำวัน ผมเป็นคนโดดเดี่ยว ผมคิดถึงปัญหาของตัวเองตลอด ผมไม่ยอมรับการช่วยเหลือจากน้องสาว น้องสาวคือความรู้สึกที่ตัวเองอยากมีเพื่อนเพิ่มขึ้น แต่ผมชอบระงับความรู้สึกนี้ หญิงสาวผู้มีตาเป็นประกาย แสดงถึงวิญญาณของผม ตอนที่ผมเห็นเธอ ผมรู้สึกชีวิตมีความหมาย วิญญาณผมอยากจะพบเจอกับพระเจ้า มันชอบจิตใต้สำนึกและความฝัน หญิงสาวผู้มีตาเป็นประกายให้ผมสัมผัสกับโลกภายในดีๆ ในความฝันมันทำให้ผมลุกขึ้นและไม่เป็นอัมพาตแล้ว ผมถามตัวเองเรื่องนี้เกิดขึ้นในชีวิตที่ไหน ผมอยากจะหาความหมายในชีวิต ผมอยากจะพบศาสนามากกว่า ผมอยากรู้เรื่องความลี้ลับของจิตใต้สำนึก ผมอยากจะเติมเต็มช่องว่างภายในจิตใจ เพื่อที่จะบรรลุไล่เป้าหมายนี้ ผมก็ไปหานักจิตวิทยา และเล่าความฝันกับเขา หญิงสาวผู้ที่มีตาเป็นประกายให้ผมทำแบบนี้ มันเป็นตัณหาและความรู้สึกที่ผมเล่าให้ฟัง มันเป็นการเชื่อมต่อกับชีวิตภายในที่ผมต้องการ ผมถามหญิงสาวว่าคุยกันได้ไหม ภาพฝันนี้แสดงว่าอะไร ผมว่าผมอยากพบหาวิญญาณตัวเอง ตอนที่ผมเริ่มลองเขียนความฝัน ผมเริ่มใช้ชีวิตในโลกภายใน ช่วงนั้นผมประเดิมความสัมพันธ์กับจิตใจและจิตวิญญาณ ผมลุกขึ้นจากถนน ผมเชื่อมโยงภาพฝันนี้กับเหตุการณ์ในชีวิตโดยตรง ตอนที่ผมเข้าใจความฝันดีขึ้น ผมรู้สึกดีกว่าเดิมมาก ผมกำลังจะมีชีวิตชีวา ผมช่วยตัวเองได้ ผมเดินไปข้างหน้าได้ ผมไม่ต้องเป็นอัมพาตแล้ว ผมหยุดอยู่ในสภาพเศร้าโศก ผมไม่ต้องนอนอยู่ที่ถนนแล้ว คนฝันได้หลากหลายคำแนะนำจากความฝัน เราจะมาฟังเขาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตหลังจากที่การตีความฝันเสร็จแล้ว ผมเข้าใจว่าผมต้องหยุดหาความสำเร็จในโลกวิชาการ ผมอยากมีชื่อเสียงมากเกินไป ผมทำตามคำแนะนำของสังคมมากเกินไป ผมควรที่จะทำตัวตามความฝันต่างหาก ผมต้องอยู่ในโลกของจิตวิญญาณ และต้องสนใจความฝันและจิตใจมากกว่าเดิม หลังจากที่ผมเข้าใจจิตใต้สำนึกเพิ่มขึ้นและปรับตัวตามนั้น ผมสามารถออกไปข้างนอกและพยายามประสบความสำเร็จในโลกนั้น ผมหวังว่าการตีความฝันที่กล่าวมาจะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจกระบวนการ ตัวอย่างนี้มีคำแนะนำชัดเจนและชี้แจงที่หนทางใหม่ ความฝันของเราอาจจะไม่ชัดเจนแบบนี้ แต่กระบวนการการตีความฝันจะช่วยเราในหลากหลายด้านอย่างแน่นอน ก้าวสุดท้ายของการตีความฝันคือพิธีกรรม มันต้องเป็นการกระทำที่ยืนยันข้อความของความฝัน ตัวอย่างเช่น การเริ่มใจปินตรงเวลา หรือการแก้ไขความสัมพันธ์ หรือการทำความสะอาดห้อง แต่การกระทำเป็นสัญลักษณ์ได้ด้วย ตัวอย่างเช่น ความฝันส่งข้อความว่า คุณต้องสนใจด้านความรู้สึกมากกว่า ดังนั้นคุณอาจจะจองเวลาอาทิตย์ละคืนหนึ่ง เป็นเวลาทำสิ่งที่พิเศษ เหมือนวาดรูป ร้องเพลง หรือทำสิ่งเล็กๆสำหรับคนที่คุณชอบ พิธีกรรมจะมีประโยชน์มาก ถ้ามันเป็นการกระทำทางกายภาพ โดดเดี่ยวและเงียบสงบ การกระทำอย่างนี้สร้างสะพานระหว่างจิตรู้สำนึกและจิตใต้สำนึกได้ มนุษย์โบราณรู้เรื่องพิธีกรรมมากกว่าเรา พวกเขาสร้างพิธีกรรมจำนวนมาก เพื่อที่จะเชื่อมโยงกันกับจิตวิญญาณและจิตใต้สำนึก ประติมากรรมนี้ช่วยให้พวกเขาทำให้ชีวิตมีความหมาย เวลาปัจจุบันของเรานับถือวิทยาศาสตร์และโลกสมเหตุสมผลมากกว่า และเราเริ่มโลกจิตวิญญาณและจิตใต้สำนึก ตามนั้นเรามีเงินทองและสรรพสิ่งมากกว่าเดิม แต่เราสูญเสียความหมายของชีวิตและไม่ได้เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณดีๆ Johnson แนะนำว่าเราควรที่จะทำพิธีกรรมอย่างละเอียดและให้เราแบกความรับผิดชอบ Johnson กล่าวว่า ตอนที่เราตีความฝันและทำพิธีกรรมถูกต้อง เราจะสร้างพลังสร้างสรรค์ เราทำให้ภาวะแวดล้อมดีขึ้นมาก และเราสัมผัสกับคนที่อยู่รอบๆในระดับลึกกว่าเดิมด้วย ตามประสบการณ์ของ Johnson และนักจิตวิทยาต่างๆ พวกเขาสรุปว่าความเคารพนับถือบูชาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับจิตใจเรา คนที่ปฏิเสธเรื่องสำคัญนี้ และมุ่งเน้นที่โลกสรรพสิ่งเท่านั้น มีโอกาสที่จะขยายอีโก้ใหญ่มาก และมีปัญหากับจิตใจบ่อยครั้ง ผมหวังว่าคำอธิบายที่ผมเอามาจาก Johnson และ Jung จะทำให้คุณผู้ฟังมีแรงจูงใจที่จะหาภูมิปัญญาและความรู้จากความฝันได้ เราต้องจำไว้ว่าการตีความฝันขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความพยายาม ส่วนมากเราแค่ต้องเริ่มเขียน และทำตามกระบวนการที่ผมกล่าวมา ดังนั้นเราสามารถเก็บเกี่ยวผลจากการตีความฝัน ถ้าคุณผู้ฟังอยากอ่านเรื่องการตีความฝันเพิ่มเติม คุณจะหาหนังสือได้ที่ description ของวิดีโอนี้ได้ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอของความลับจากอีกโลก และขอให้มีความสุขและประสบความสำเร็จกับการตีความฝัน